สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะความรักการงานการเงินสุขภาพของคุณในเดือนเอ่อ พฤษภาคม <laughs> ติดอ่างซะงั้นพฤษภาคมนะคะประจำเดือนพฤษภาคมปีสองห้าหกเจ็ด นะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลย อ่ะโอเค ขอเริ่มด้วยเรื่องการงานก่อนเนาะ การงานของชาวราศีกรกฎค่ะเป็นยังไงบ้างคะในเดือนนี้นะคะ Seven of Pentacles นะคะ การประสานงานในเรื่องของการทำงานในเดือนนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นไปในทิศทางเป็นไปในทิศทางที่ดีและราบรื่นเดือนนี้จะเข้ากันทำงานกับใครแบบไหน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่าเป็นวันอย่าอยู่คนเดียวหรือ one man show นะคะการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ไม่ผิดเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดนะคะเป็นสิ่งที่แบบว่าการร่วมมือร่วมใจหรือการทำงานไม่ได้ทำงานเพียงคนเดียวหรืออยู่เก็บตัวเพียงคนเดียวอ่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้เราเติบโตเนาะบางทีบางคนที่เข้ามาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็น inspiration ต่างๆให้กับเราหรือโปรเจกต์อะไรอื่นๆที่จะเข้ามานะคะ อืม โอเคบาดแผลเล็กๆน้อยๆของเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานก็คือว่ามีแนวโน้มในเรื่องของการผิดสัญญาผิดเอกสารนะคะเอกสารขั้นตอนอะไรบางอย่างต้องระมัดระวังมากๆนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแล้วทำให้เรา เอ่อเสียหายเกิดความเสียหายขึ้นมาได้นะการรับปากงานแบบส่งๆหรือการทำเอกสารอะไรที่แบบไม่ละเอียดนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะอย่างที่บอกนะเห็นไหม เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความร่วมมือร่วมใจคุณจะได้เงินจากงานของคุณอย่างงอกเงยเพิ่มพูนถ้าใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ไป collab กับคนอื่นบ้างนะคะหรือว่ามีการ เอ่อ ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆบ้างเข้าสังคมบ้างมันก็จะไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกันเนาะอืม หรือการมาปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพนะคะเป็นการปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของตัวเองให้ดีขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ หน้าที่การงานของคุณทำให้คุณมีเสน่ห์บางคนรู้สึกว่าไม่มั่นใจค่ะในการที่จะเข้าสังคม เนาะถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของการเข้าสังคมเราก็อาจจะแบบเริ่มลุกขึ้นมาแต่งตัวนะคะพูดคุยกับคนอื่นจะได้ทำให้เรามีคอนแทคอะไรมากขึ้นในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนที่จะพูดจะคุยนะ กับหลายๆคนนะคะ ทายอินหน่อยแล้วกันเนาะ แต่อันนี้หมอแนะนำนะเพราะหมอใช้เองเป็นน้ำหอมนะคะ เอ่อสายมูของอาจารย์พี่กิ๊กนะ แล้วเขาก็มีคาถามหาเสน่ห์ให้ด้วยข้างหลังนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวหมอจะให้รายละเอียดเอาไว้ นะคะ อืม นะ อันนี้ก็ หอมด้วย ปังด้วย อ่า อันนี้วิจารณญาณแล้วแต่ความชอบส่วนตัวเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ขอดูอีกหนึ่งใบ เห็นไหม สุดท้ายทุกอย่างจะอยู่ในกำมือของคุณค่ะ แต่มันจะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ก่อน นะ แล้วก็ใครที่เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไม่ต้องห่วงค่ะ มันจะมีคนอีกกลุ่มนึง หรือผู้ร่วมงานอีกกลุ่มนึง หรือหัวหน้าหรือใครคนหนึ่งที่จะลุกขึ้นมาอยู่ๆมา ออกตัวให้เรา support ให้เรา มา support เรานะคะ อืม การเงินของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ถ้าใครทำมีเกณฑ์อาจจะเสียตังค์เกี่ยวกับเรื่องการทำหัตถการ หรือศัลยกรรมนะคะ เสริมเสน่ห์ เสริมอะไรของตัวเองเนาะ แต่อ่ะ Seven of World Seven of Wands นะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยว หรือได้ไปต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ ก็ใช้เงินเกี่ยวกับความสุขส่วนตัว การเงินหาได้ไหม อืม การเงินเนี่ย เรียกได้ว่าราชาเลยค่ะ นี่นะ ก็คือหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโชคจากคนตาย แต่ไม่ต้องไปจ้องคนตายนะ อาจจะแบบ เป็นเลขอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนที่จากไปแล้ว หรือฝันถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะ อืม สุดท้ายแล้วการเงินของคุณยังสามารถไปได้ดี มีมีเงินมาปลดหนี้บางก้อน อันนี้เนี่ยบางคนบางท่าน ใครเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้อะไรก็จะได้ลดหย่อนภาษีดอก เอ้ย ได้ลดหย่อนดอกเบี้ยขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ มีการจัดสรรปันส่วนในเรื่องการเงินได้อย่างสมบูรณ์และลงตัว ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะ ระวังมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจแล้วก็ช่องคอนะคะ ช่องคอ ระบบทางเดินหายใจหูนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากัน อันนี้ในบางคนบางท่าน นะคะ อืม อ่ะ ดูเรื่องความรักบ้างค่ะ สถานะคนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ในเดือนนี้คุณจะมีคนจากโลกโซเชียลมีเดีย หรือถ้าคุณเป็นคนเล่นแอปพลิเคชันอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน นะคะ อ่า จะมีคนคนหนึ่งที่อายุ น้อยกว่าถูกใจในตัวคุณมาก อาจจะมาค่อนข้างเรียกว่าตามตื้อเลย แต่เขาก็เป็นคนที่น่าสงสาร คุณเองก็อาจจะได้พูดคุยกับเขา ได้แสดงความรู้สึกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหลายๆเรื่อง นะคะ แล้วก็จะมีความแบบลุ่มหลงกันสักพักหนึ่งเลย The Devil บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ อืม แต่ความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ยังอยู่แค่เป็นเพื่อนกันไปก่อน เพราะคนคนนี้มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ ถูกสเปคคุณซะทีเดียว นะคะ คุณก็เลยให้สถานะเป็นเพียงแค่เพื่อนกันไปก่อน นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันมันมีอีกประเด็นหนึ่งคือคนรักเก่าของคุณอะกลับมา คนคุยเก่าของคุณอะกลับมา มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ยังไม่เลือกใครดีกว่า ขออยู่บนหอคอยข้าง ขออยู่บนข้างบนนะคะ คนรักเก่าของคุณกลับมาเพื่ออะไรเอ่ย เออเขาผิดหวังกับเรื่องความรักที่เขามี เขาก็เลยนึกถึงคุณ และอยากกลับมาคบกับคุณ ไม่ได้มาแล้วแล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้เหมือนรู้รู้ดีแล้ว รู้ตัวแล้วว่า คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เอาเป็นว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนโสด คนคุยเก่า บางคนอาจจะได้เจอคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือคนรักเก่า แล้วก็คนใหม่ มีโอกาสเข้ามา เป็นเดือนแห่งการที่คุณจะได้เลือกเป็นผู้เลือกบ้างในความสัมพันธ์นี้นะอืมต่อไปค่ะ สถานะไม่ชัดเจน ปัญหาเอ่อความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ มันทำให้คุณรู้สึกสับสนนะคะ เนี่ย คุณจะต้องจัดการตัวเองกับมันอยู่ตลอดเวลา ไพ่ Temperance บางท่านคุยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎดูสิ คุณยังต้องแบบเจ้ายังไงดี มันยังไม่แน่ไม่นอน เขาจะเป็นยังไงกันแน่ แต่คุยกันตลอดนะ คุยกับคนนี้ตลอด พูดคุยกันอยู่เรื่อยๆนะคะ พูดคุยกันตลอดนะ อืม มีเรื่องปรึกษากันได้ตลอด แต่สถานะทำไมถึงไม่ขยับ พอพูดเรื่องสถานะที่ไรเขาก็จะอ้างเรื่องแบบยังไม่พร้อมหรือว่ามีปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง หรือเลี่ยง เลี่ยงคำพูดอะไรบางอย่างนะคะ แบบ เออ ตอนนี้เราเป็นอะไรกัน ก็นี่ไง เรายังอยู่ใน relationship ไง เนี่ย in relationship นะ เรายังอยู่ในความสัมพันธ์ ก็เราเรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ไง อ่า เป็น feel ประมาณนี้นะคะ เขายังไม่ลืมคนรักเก่าด้วยนะ อืม แล้วก็คุณยังไม่มี passion อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกอยากเต็มร้อยกับคุณขนาดนั้นด้วยนะคะ อืม เนี่ย เขายังมองหาคนอื่นๆอยู่นะ อืม ความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นสถานะ ความสัมพันธ์รักซ้อนแล้วก็บอกได้คำเดียวเลยว่า คนคนนี้ไม่หยุดหรอกค่ะ เขาไม่หยุดที่คน เขาไม่หยุดอ่ะ อืม ต่อให้มีคุณเขาก็มีคนอื่นได้นะคะ อ่ะ โอเค เขาคิดยังไงกับคุณคะหนึ่งใบ Six of Swords ตามภาพเลยอ่ะ เขามองคุณเหมือนแค่เป็นเนี่ย เขาคือคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วคุณเป็นเนี่ย อันนี้เป็นตัวอะไรนะ เดี๋ยวดูสิ แมวน้ำเหรอ หรืออะไรสักอย่าง อืม เขารู้สึกว่าเขาสนุกกับการมีคุณอยู่ มันเป็นการเล่นสนุก มันเป็นการที่มีความสุขแฮปปี้นะคะ แต่ว่าคุณอยู่ในห่วงของเขาเห็นไหม เนี่ย หมายถึงว่า เขารู้สึกกับการได้ control คุณ คุณเป็นคนเดียวที่เขา control ได้ นอกนั้นคนอื่นพยศเขานะคะ เขาก็เลย happy แล้วก็มีความสุขอยากไปกับคุณแบบนี้เรื่อยๆ ทีนี้มาดูตัวคุณบ้าง คุณคิดยังไงกับเขา เขาคือที่สุดเลยอะในความรู้สึกของคุณตอนนี้ The Empress นะคะ อืม นะ โอเค อ่ะ ต่อไป สถานะคนมีคู่บ้างนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ คนรักของคุณไม่คนรักของคุณป่วย คุณก็ป่วยนะคะ อันนี้กรณีแรก ส่วนกรณีที่สองทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน มีปัญหากันไม่เว้นแต่ละวัน ปัญหานั้นคืออะไรเอ่ย คุณรู้สึกคุณรับภาระเพียงอยู่คนเดียว เนี่ยแบกทุกอย่างอยู่คนเดียว แล้วก็เหมือนกับว่าเขาบอกให้รอรอรอเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะดีขึ้น แต่เขาเองก็ไม่ยอมลุกขึ้นมาทำอะไรเลยค่ะ ส่งภาระทุกอย่างให้คุณอยู่คนเดียว ปัญหาทุกอย่าง แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องมือที่สามซึ่งก่อนหน้านี้มี มีใครคนนึงมาพัวพันในความสัมพันธ์ คนคนนี้ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาก็ยังมีเรื่องราวที่ต้องคุยกันอยู่ คุณก็รู้สึกว่าอึดอัด แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนคนนี้ออกไปจากชีวิตแฟนคุณสักที แต่มันก็ยังไม่ออกออก มันก็ยังออกไปไม่ได้ นะคะ อืม แล้วก็ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะไปเจอว่าคนรักของคุณเนี่ย มีการแอบไปคงไปคุยกับคนที่คุณสงสัยอยู่ The Lover เห็นไหม มีตัวเลือกคนใหม่เข้ามา บางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปกับคนรักคู่ครอง โอ้ย บางท่านคุยชาวราศีมีนลัคนามีน คุณจะมีการพูดคุยกับเขา แต่เขาจะไม่พูดคุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็จะบอกว่ามันไม่มีอะไร แล้วก็ฝ่ายนั้นน่ะ มือที่สามที่เข้ามา ก็จะพยายามแสดงตัวตนออกมาอย่างมากเลยนะคะ ให้คุณได้รับรู้อะไรเงี้ย อืม นะคะ ส่วนตัวคุณก็พยายาม อยู่ในจุดยืนของตัวเองว่าฉันเป็นแฟน ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันไม่ได้ ฉันเป็นทำหน้าที่ตรงนี้นะ เธอเป็นใคร เธอมาคบอะไรอย่างเงี้ย มาคบซ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนรักของคุณจะทำยังไง ไม่ทำอะไรเลยอะ อยู่เฉยๆนะคะ อืม เขารู้สึกว่าเขาจะต้อง control ได้ คนรักของคุณในเดือนนี้เขาจะคิดยังไงรู้ไหม เขาคิดว่าถ้าใครมีปัญหามากนัก ก็เลิก แต่ถ้าใครไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีปัญหาทั้งสองคนก็เลิกทั้งสองคน นี่คือ feeling ของของของคนรักของคุณในเดือนนี้นะคะ แต่อย่าเพิ่ง ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของแฟนคุณหรือคุณที่มีปัญหากันอยู่ ไม่ต้องฟังนะ ห้ามฟังแล้วไปทะเลาะกันเด็ดขาดนะคะ หมอไม่มี แนวโน้ม ไม่มีนโยบายให้ใครฟังแล้วไปคิดวิตกจริตแล้วจนเครียดนะคะ เออ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ตรงตรงนี้ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเลยนะจ๊ะ โอเคนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ